เนี่ย มาเลยตรงนี้สวยครับ คือตรงนี้ครับเป็นสวนที่เปิดใหม่นะครับ อ่า ถ่ายรูปกันตามอัธยาศัยเลย เปิดหมุนเลยครับหมุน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 แล้วเดินมาเลยครับหมุนแล้วเดินลงมา อ่ามาเลยนะครับ โอเค อืม สวนตอนนี้ก็ดอกกำลังออกสวยนะครับ
เฮ้ยยะไอ้นางก็ลากงอกว่ะ
อ่า
นะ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 
เอาเว้ยเฮ้ยจับมันนอนอยู่ตรงนี้ก็ได้
โอ้ยสวย
เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย โอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ลองบนหลายๆช็อตด้วย
อืม อ่าเดินต่อข้างในเลยครับ ยังมีอีกข้างล่างมีอีกนะครับไปอ่าแล้วเดี๋ยวเราออกไปช้อปปิ้งกันเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ